ทางรองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบ้านใหม่นะคะ เตรียมคำสั่งฟ้องอาเตรียมที่จะฟ้องร้องศาลทุจริตนะคะ ให้เอาผิดรักษาการนายกเทศมนตรีค่ะ หลังจากที่ทำโครงการแต่ว่าไม่ติดประกาศตามระเบียบราชการค่ะนายสกุลชัยสุพิมารสรองนายกเทศมนตรีตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองนครราชสีมาค่ะ และนายสุนทรแพงไพรีนะคะ ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี เตรียมคำฟ้องร้องศาลทุจริตนะคะ เพื่อให้เอาผิดกับนางสายเรียมเดโชสินสวัสดิ์นะคะ รองนายกเทศมนตรีตำบลบ้านใหม่ รักษาการนายกเทศมนตรีพร้อมพวกค่ะ หลังจากนายสกุลชัยนะคะ ได้รับการร้องเรียนจากประชาชนว่าเทศบาลตำบลบ้านใหม่นะคะ ได้ดำเนินโครงการจัดซื้อจัดจ้างครุภัณฑ์จำนวน สาม โครงการมูลค่ากว่า ห้าแสนหกหมื่นหนึ่งพัน ขออภัยค่ะ ห้าแสนหกหมื่นหนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาท แต่ว่าไม่ปรากฏว่ามีการจัดทำข้อมูลรายละเอียดค่าใช้จ่ายนะคะ เกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างค่ะ โดยเฉพาะราคากลาง และก็การคำนวณราคากลางไว้ในระบบข้อมูลทางอิเล็กทรอนิกส์นะคะ เพื่อให้ประชาชนนั้นสามารถเข้าตรวจดูได้ในระบบการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐค่ะ
รองนายกเทศมนตรีตำบลบ้านใหม่กล่าวว่าการกระทำของนางสายเรียมเดโชสินสวัสดิ์รองนายกเทศมนตรีตำบลบ้านใหม่รักษาการนายกเทศมนตรีอาจทำให้เกิดความเสียหายต่อราชการจึงได้ทำหนังสือร้องเรียนไปสำนักงานปปช.จังหวัดรวมถึงสตง.แต่ไม่มีความคืบหน้าจึงได้ไปฟ้องศาลทุจริตเพื่อหวังความยุติธรรมที่จะเกิดขึ้นในเทศบาลตำบลบ้านใหม่เสียทีค่ะ
ทั้งหมดสามโครงการ ซึ่งตรวจสอบพบแล้วมันเกินกว่ากำหนดของระเบียบของทางพระราชบัญญัติของทางปปชที่กำหนดไว้ ตรงนี้เนี่ยเมื่อได้ตรวจสอบเอกสารแล้วมีความ เรียกว่าบกพร่องตรงนี้ก็จะทำเรื่องไปยังทางรองนายกลำดับที่หนึ่งคือรองสายเรียมเดโชสินสวัสดิ์ตามสายการบังคับบัญชานะครับว่าให้รับทราบว่า มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นให้ท่านดำเนินการ แต่พอทำไปถึงแล้วเนี่ยก็ไม่ทราบว่าท่านจะดำเนินการอย่างไรต่อ นี้ว่าด้วยการที่ว่าผมเนี่ยเป็นรองนายกลำดับที่สองแล้วก็เพื่อป้องกันการถูกละเว้นมาตราหนึ่งห้าเจ็ดก็ได้ใช้อำนาจหน้าที่ตามมาตราสี่สิบแปดวิสติที่ว่ารองนายกลำดับที่หนึ่งไม่ปฏิบัติราชการเนี่ยผมก็ต้องปฏิบัติราชการแทนตรงนี้ และเพื่อเป็นการป้องกัน เรื่องที่จะเกิดขึ้นภายในเทศบาลเกี่ยวกับการถูกร้องเรียนว่ามีการฮั้วประมูลกันหรือเปล่าเกี่ยวกับเรื่องตัวนี้ก็ได้ทำการร้องเรียนตัวนี้เข้าไปครับผมเกี่ยวกับเรื่องของสามโครงการนี้ครับผม คือระเบียบมันระบุไว้ชัดเจนอยู่แล้วครับก็อ่านตามระเบียบที่เขาเขียนว่าว่าให้ลงใน อี จี พี ไม่เกินสามวันหลังจากที่มีการประกาศจัดซื้อจัดจ้างแค่นั้นเองเราดูว่ามันเกินสามวันมันก็ผิดอยู่แล้ว
กระทั่งได้ผู้รับจ้างแล้วไปลง
จนงานมันส่งมาด้วยแล้วนะครับ จนของตรวจรับทุกอย่างสามโครงการเนี่ยของนำมาใช้แล้วด้วย แล้วเพิ่ง ใช้เพิ่งเบิกแล้วด้วยครับ ทุกคนเนี่ยได้เงินไปไปหมดแล้ว ใช่ครับ ก็ย้อนหลังประมาณเกือบเกินร้อยวันบางบางตัว ครับผมก็ประมาณสองเดือนขึ้นไป มูลค่าเนี่ยก็จะมีทั้งหมดสามอย่างสามโครงการด้วยกันนะครับ ก็คือมี หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน บาท หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท รวมๆเนี่ยก็ประมาณเกือบเกือบสี่ สี่ถึงห้าแสน ประมาณห้าแสนกว่าบาท
ขณะที่นายสุนทรแพงไพรีที่ปรึกษานายกเทศมนตรีตำบลบ้านใหม่กล่าวว่าจากการตรวจสอบในระบบการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ พบข้อบกพร่องในการในรายการจัดซื้อนะคะ ผิดตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มาตรา หนึ่งร้อยสามทับเจ็ด ที่ให้หน่วยงานของรัฐจัดทำรายละเอียดค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างค่ะ โดยเฉพาะราคากลางนะคะ และการคำนวณราคากลางไว้ในระบบข้อมูลทางอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ เพื่อให้ประชาชนนั้นสามารถเข้าตรวจดูได้ เป็นการป้องกันการฮั้วประมูลนะคะ ซึ่งการกระทำครั้งนี้ก็ถือเป็นการไม่ดำเนินการตามระเบียบราชการ ทำให้เทศบาลตำบลบ้านใหม่ได้รับความเสียหายค่ะ
ป้องกันปราบปรามการทุจริตนะ สองห้า สี่สองอ่ะ มาตรา หนึ่งศูนย์สามทับเจ็ดกับหนึ่งศูนย์สามทับแปดเนี่ยชัดเจนว่าการการลงระบบ การจัดซื้อจ้างเนี่ยตั้งแต่ห้า ห้าพันขึ้นไปเนี่ยต้องแจ้งเออต้องเออต้องต้องลงรายงานต้องลงราคากลางไม่ใช่ว่าจัดซื้อไปจ้างไปแปดเดือนแล้วยังเพิ่งมาลงย้อนหลัง เพิ่งเราไปตรวจพบว่า พอดีวันนั้นรองรองที่รองคนที่หนึ่งไม่อยู่ลา ไปราชการรองที่สองก็ทำหนังสือท้วงตลอดก็ยังไม่ดำเนินการ เราก็บอกว่าเนี่ยเนี่ยปัญหาทุกอย่างเนี่ยที่มีปัญหา เกิดขึ้นในบ้านใหม่เนี่ย คือ องค์กรองค์กรตรวจสอบ อย่างเช่น องค์กรปปชโคราชเนี่ย ไม่มีความยุติธรรม ผมฟันธงเลย ถ้าเกิดท่านมีความยุติธรรมนะปัญหาทุกอย่างจะคลี่คลายไปทั้งหมด
ทั้งนี้นะคะ ก่อนหน้านี้นายสุนทรแพงไพรีที่ปรึกษานายกเทศมนตรีตำบลบ้านใหม่ได้เดินทางไปยื่นหนังสือให้กับสำนักงานปปชจังหวัดนครราชสีมา และสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินลงมาตรวจสอบเรื่องดังกล่าวสำหรับโครงการที่ไม่ได้จัดทำรายละเอียดค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้าง โดยเฉพาะราคากลางและการคำนวณราคากลางไว้ในระบบข้อมูลทางอิเล็กทรอนิกส์มี สาม โครงการนะคะ ก็คือ หนึ่ง กองการศึกษา ขออนุมัติจัดซื้อเครื่องเล่นเด็กงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มูลค่า หนึ่งแสนแปดหมื่นสองร้อย บาท สอง กองช่างค่ะ ขออนุมัติจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างประปางบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง บาท หกสิบสาม สตางค์นะคะ และ สาม กองช่าง ขออนุมัติจัดซื้อวัสดุก่อสร้างอุปกรณ์ประปางบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มูลค่า หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันสามร้อยสิบสาม บาท แปดสิบ สตางค์ค่ะ